พร้อมไหมครับนักข่าวคิวครับท่าน5 4 3ไปเลยครับ
ครับ
ท่านครับ150 ปีนะครับภาพรวมของงานนะครับความพิเศษอยู่ตรงไหนครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ปีนี้เป็นปีที่กระทรวงการคลังเนี่ยครบรอบ150ปีซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สร้างขึ้นเมื่อปี 2534 แล้วก็ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่กระทรวงการคลังครบ120ปีนะครับและเราก็ได้มีการจัดงาน120ปีที่นี่ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือปีนั้นเรามีการจัดประชุม World Bank ครั้งแรกของประเทศนะครับผ่านมา30ปีเนี่ย ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็มีการปรับปรุงนะครับแล้วเราก็ครบ150ปีเราก็เลยอยากจะกลับมาจัดงานที่นี่อีกครั้งหนึ่งในขณะเดียวกันปีหน้าการประชุม World Bank จะกลับมาประชุมที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยเป็นวาระพิเศษครับ
ท่านครับคำถามที่2เนี่ยนะครับภายในงานปีนี้วันที่ 1-3 มันจะมีอะไรที่เป็นไฮไลท์แล้วก็ความน่าสนใจที่อยากให้มาชมกันในงานเนี่ยครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับประเด็นคือ กระทรวงการคลังเนี่ยพอพูดถึงกระทรวงการคลังก็จะรู้จักกันแค่สรรพากรศุลกากรสรรพสามิตแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบงค์เนี่ยนะครับแบงค์ที่เป็นแบงค์ของรัฐเช่นออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับเรื่องของธนาคารกรุงไทยนะครับอยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นเราอยากให้ประชาชนได้รู้จักกระทรวงการคลังมากกว่าที่เขารู้จักเพราะฉะนั้นจะบอกว่าบูธที่ออกในงานของกระทรวงการคลังนี้มีทั้งหมด32หน่วยงานนะครับอยากให้ประชาชนได้มาและมีสิทธิพิเศษนะครับก็ภาพรวมทั้ง3วันแล้วก็ไฮไลท์คือพรุ่งนี้ครับวันที่2เป็นการออกลอตเตอรี่นอกสถานที่วันนี้เป็นวันหยุดวันแรงงานเพราะฉะนั้นลอตเตอรี่ไม่ออกลอตเตอรี่จะออกพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมาออกที่นี่ครับ
ท่านครับแล้วก็ มีเห็นว่ามีหลายหน่วยงานเลยครับอยากท่านพูดโดยรวมว่างานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยมีอะไรที่มันร่วม support ครับ
ครับต้องบอกว่า หลักๆเลยคือกระทรวงการคลังนะครับก็เป็นแม่งานในการจัดแล้วก็ให้หน่วยงานเช่นธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาก็มาออกสลากออมทรัพย์พิเศษถ้าซื้อ 500,000 จะแถม1หน่วย นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยโดยรวมแล้วจะตกประมาณ1บาท 1.59% นะครับ สำนักบริหารหนี้สาธารณะมาออกพันธบัตร15ปีดอกเบี้ย 3.5% นะครับแล้วก็กรุงไทยเขาก็มาร่วมกันออมสินดอกเบี้ย150วัน 3% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การร่วมไม้ร่วมมือของหน่วยงานกระทรวงการคลังเนี่ยก็มาออกบูธกอช.กองทุนการออมแห่งชาติที่จะออกสลากผู้เกษียณก็มาแสดงให้เห็นว่ามีอะไรที่เป็นพิเศษก็จะเริ่มออกในเร็วๆวันนี้แล้วครับ
สุดท้ายเลยครับอยากให้ท่านเชิญชวนนะครับมองกล้องเลยนะวันนี้เหลืออีก2วันคือ2กับ3ในงานนี้อยากให้เชิญชวนทุกหน่วยงานที่มาชมงานนี้นะครับ
ครับต้องขออยากฝากเรียนเชิญประชาชนนะฮะผู้สนใจนะนิสิตนักศึกษาอยากให้มาครับร่วมเราจัดงานในธีมอดีตปัจจุบันอนาคตอดีตเนี่ยท่านจะได้รับรู้นะครับหน่วยงานว่ามีประวัติความเป็นมายังไงของแต่ละหน่วยงานเรามีหน่วยงานที่แก่ที่สุดคือกรมศุลกากรสมัยก่อนเราเรียกกันร้อยชักสามตอนนี้แก่ที่สุดคือ100 กว่าปีกระทรวงการคลัง150 ปีนะครับจนถึงที่เด็กที่สุดคือ22 ปีก็คือธนาคารอิสลามดังนั้นไฮไลท์อยากเชิญครับมาร่วมกันเหลืออีก2วันวันที่2พรุ่งนี้จะมีการออก ลอตเตอรี่นะครับส่วนวันที่3เนี่ยจะอดีตปลัดกระทรวงการคลังเช่นหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลท่านอรัญธรรมโนท่านอายุ90แล้ว ท่านจตุมงคลอายุ80แล้วท่านสถิตลิ่มพงษ์พันธ์อายุ70แล้วก็ธนวรสอายุจะ60แล้ว6 7 8 4ซีรีส์จะมาพูดถึงในช่วงของเวลาที่ผ่านมากระทรวงการวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งกระทรวงการคลังทำอะไรวิกฤต โควิดกระทรวงการคลังทำอะไรอยากจะให้ได้รู้ประวัติศาสตร์นะผมว่าประวัติศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญแล้วตอนเย็นๆครับเราก็มีมินิคอนเสิร์ตอย่างวันนี้เรามีพี่เสกโลโซพรุ่งนี้ก็จะเป็น 2002 ราตรีวันสุดท้ายครับคือคาร่าอยากให้มาร่วมชมนะครับแล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงการคลังครบ150 ปีครับ
ท้ายเลยครับ mission ที่จะสำคัญหลังจาก 150 ปีแล้วนะครับอยากกล่าวถึงว่าต่อไปภารกิจที่สำคัญของกระทรวงการคลังขอให้ท่านยืนยัน
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับตอนนี้โลกเราร้อนขึ้นกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะมุ่งสู่ดิจิทัลแล้วก็มุ่งสู่เรื่องของความรักสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ กระทรวงของประเทศนะฮะที่จะสนับสนุนนะครับการให้สิทธิพิเศษทางภาษีการให้ดอกเบี้ยพิเศษถ้าสมมุติว่าหน่วยงานหรือประชาชนที่จะใช้เงินแล้วก็เอาไปลงทุนในสิ่งที่เกี่ยวกับกรีนและเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับ
ครับลีซอครับความรู้สึกที่ได้มาร่วมงาน 150 ปีนะครับ เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกยินดีมากครับ เป็นเกียรติมากๆครับ ก็จริงผมวันนี้ผมมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้น ตอนนี้หลังจากนี้เลยนะครับ ก็ รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าหนึ่งคือเรามาในฐานะของศิลปินก็เป็นครั้งแรก แล้วก็ได้มาร่วมงาน MOF Journey 150 ปี เส้นทางการคลังไทยเนี่ยเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็รู้สึกยินดีมากๆครับ
น้องแบมนะครับคำถามเดียวกันครับ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าได้ยินมาที่ครั้งที่แล้วที่จัดคือเมื่อ 30 ปีที่แล้วใช่ไหมคะคือมันยังไม่เกิดเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอเครอบนี้เราโตพอที่จะได้มาร่วมงานแล้วก็ได้มาแสดงความเห็นได้มาแชร์วิสัยทัศน์ในการออมเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ
โอเค
มี
ขอบคุณมากครับ
อะไร ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ